สวัสดีค่ะ บ้านเราฟาร์มนะคะ พิกัดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้เป็นบ่อปลาไหลน้ำใส หลายคนมองดูบ่อเราเหมือนเลี้ยงง่าย แต่พอเอาไปเลี้ยงเองแล้วมันเลี้ยงไม่รอด การเลี้ยงปลาไหลน้ำใสของเรา เราจะใช้แบบเหมือนประมาณเลี้ยงให้กินนอนกินนอนนะคะ โดยธรรมชาติของปลาไหลก็คือเป็นสัตว์ที่จมน้ำตายนะคะ เพราะฉะนั้นก็น้ำก็ไม่ควรลึกมาก ปลาไหลก็จะชอบอยู่ มีที่มุดที่ซ่อนตัวอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องมีที่ซ่อนตัวให้เขา แล้วน้ำที่เราใช้เลี้ยงปลาไหลเนี่ยนะคะ ถึงมันจะเป็นบ่อน้ำใสก็จริง แต่ว่าในครั้งแรกที่เราเลี้ยงอ่ะ เราก็ควรจะเปิดน้ำทิ้งไว้ในบ่ออย่างเงี้ย สักประมาณอย่างต่ำก็ 7 วันนะคะสำหรับบ่อน้ำใส เปิดทิ้งไว้อย่างนี้สักประมาณ 7 วัน ค่อยใส่ปลาไหล ค่อยเอาปลาไหลมาลงนะคะ หลายคนก็เปิดน้ำใส่เลย เอาปลาไหลมาลงเลย แล้วก็มีปัญหาไม่รอด น้ำมีส่วนสำคัญนะคะ ไม่ใช่เฉพาะบ่อพ่อแม่พันธุ์นะคะ บ่อน้ำใสก็มีส่วนในการปรับสภาพน้ำซะก่อน บางคนบอกว่าเลี้ยงสะอาดมากเลยทำไมถึงยังเลี้ยงไม่รอดเปลี่ยนน้ำทุกวัน การเปลี่ยนน้ำทุกวันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเหมือนปลาไหลอ่ะกำลังจะปรับสภาพเข้ากับน้ำนี้ได้แล้วเราก็เปลี่ยนอีกแล้ว แล้วการที่เราเปลี่ยนน้ำทุกวัน ก็เหมือนมือเราอ่ะก็ต้องไปจับบ่อทุกวัน แล้วก็ <coughs> บางครั้งมือเราก็มีเชื้อมีอะไรทำให้ไปติดในบ่อปลาไหลเป็นอะไรที่ติดเชื้อง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเข้าบ่อปลาไหล ก็ควรจะใส่ถุงมือ สมมุติว่าเรามีปลาไหลหลายๆบ่อนะคะ ก็ใส่ถุงมือบ่อนี้ก็ทิ้งไปเลย แล้วก็ไปจับบ่ออื่นก็ใส่ถุงมืออีก เปลี่ยนถุงมือค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ให้ระวัง ส่วนใหญ่จะเลี้ยงแบบเปลี่ยนน้ำบ่อย คิดว่าการเปลี่ยนน้ำบ่อยคือมันสะอาดแล้ว จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะคะ ไม่เสมอไป <coughs> จริงๆแล้วก็ไม่เสมอไปนะคะ <coughs> เพราะว่าพอปลาไหลกำลังจะปรับตัวให้เข้ากับน้ำนี้ เราก็ไปเปลี่ยนน้ำอีกแล้ว มันก็ทำให้ปลาไหล ปรับตัวเข้ากับน้ำไม่ได้ แล้วก็มีการตายกันอะไรเกิดขึ้นค่ะ บางทีมองดูเหมือนง่าย ๆนะคะ แต่ก็ขั้นตอนก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ หลายขั้นตอนอยู่เหมือนกัน